สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างเอก็จะมาอธิบายเรื่องคอมแอร์นะครับ สาเหตุที่คอมแอร์พัง อาการเป็นบ่อยมากที่สุดคือ น้ำยารั่วครับ สาเหตุที่คอมแอร์พังคือน้ำยารั่ว น้ำยารั่วรั่วเพราะอะไรครับ เพราะข้างในนี้ครับ ข้างในแฟร์เนี่ย มันจะมีลูกยางนะครับ มีลูกยางหรือซีลนั่นเอง ที่คอยไม่ให้น้ำยาออกนะครับ ที่กักไม่ให้น้ำยาออก พอมันหลวมใช้ไปนานๆมันหลวมครับ น้ำยาก็จะซึมออกตรงนี้นะครับ พอน้ำยาซึมออกมันก็ทำให้คอมน้ำมันคอมก็ไปนะครับ น้ำยาก็ไปทำให้คอมไหม้ครับ แล้วก็ทำให้คอมพัง แล้วก็หน้าคลัตช์ครับ ได้อีกอย่างหนึ่งคือเป็นหน้าคลัตช์ หน้าคลัตช์พังนะครับ หน้าคลัตช์พังก็อีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ต้องเปลี่ยนหน้าคลัตช์ครับ นี่ครับ หน้าคลัตช์ไอ้กลมๆสามปุ่มนั่นนะฮะ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งมาจากอ่ารีเลย์นะครับ รีเลย์พัดลม แล้วก็รีเลย์อ่าคอมแอร์นะครับ รีเลย์ก็จะอยู่ในกล่องนี้ครับสำหรับ ดีแม็ก นะ จะอยู่ในกล่องนี้ครับ รีเลย์สี่ขาครับ ถ้าเราหมั่นตรวจเช็คนะครับ เช็คน้ำยาสัก ถ้าเข้าไปเช็คน้ำยาไปเช็คที่ร้านก็หกเดือนหรือปีหนึ่งไปครั้งก็น่าจะปลอดภัยกว่านะครับสำหรับคนใช้รถทุกวันนะครับ แอร์เราจะได้ไม่เสียด้วยนะครับ นี่ครับสาเหตุหลักๆเลยนะครับ ส่วนมากถ้าน้ำยาไม่รั่วคอมแอร์ก็ไม่พังง่ายๆนะครับ เต็มที่ก็หน้าคลัตช์สึกนะครับ เราก็เปลี่ยนหน้าคลัตช์นะครับ อยู่ประมาณนี้แหละครับ ระบบการทำงานของแอร์รถยนต์ แล้วก็พัดลมพัดลมที่อยู่ข้างในรถนะครับ เสีย พัดลมเสียก็ทำให้แอร์ไม่เย็นนะฮะ ก็มีอีกอย่างหนึ่งก็เทอร์โมสตัทครับ แต่ถ้ามากับรถเทอร์โมสตัทไม่ค่อยเสียหรอกครับ นี่แหละครับ สาเหตุหลักๆ ให้เพื่อนๆได้ศึกษากันไว้นะครับ ก็ช่างเอก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ